รักษาตัวเราให้ดีเนี่ยคือการแก้แค้นที่ดีที่สุดนะมันไม่ใช่ว่าการแก้แค้นคือไปทำให้เขาเจ็บปวดการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการทำตัวเราเนี่ยให้ดีแล้วก็ไม่สะทกสะท้านกับ ไอ้ความไม่ดีของคนอื่นได้เนี่ยมันคือการตอบโต้หรือแก้แค้นคนที่ทำไม่ดีเนี่ยได้ดีที่สุดนะตัวนี้นะถ้าเราไม่ให้อภัยเนี่ยเราต้องเห็นโทษเลยว่าเมื่อไหร่ที่เรามาคิดอีกทีเนี่ยเห็นไหมมันก็ทำให้เราเนี่ยทุกข์อีกทีและไอ้เวรเนี่ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยไม่เคยระงับด้วยการจองเวรด้วยการพยาบาทพยาบาทไปก็มีแต่ ทำร้ายใจเราไปตลอดเวลาและดีไม่ดีไปทำให้เราผิดศีลไปอาฆาตเนี่ย มันมีแต่บาปอ่ะมันต้องพิจารณานี้นะแล้วก็ เราเนี่ยต้องอโหสิให้อภัยให้ได้ นะโดยการเห็นโทษก่อนว่าเอ๊ะเราทำไมจะต้องไปทำอีกตัวเนี้ยเจตนาในตอนที่เราตั้งไว้ตอนที่โดนแล้วยังผูกอยู่เนี่ยมันได้สามการของการทำบาปเลยนะ มันเรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจะพลิกออกมาได้เลยแต่ตอนเนี้ยเจตนาก่อนทำเนี่ยมันจบไปแล้วเจตนาหลังเจตนากำลังทำก็จบไปแล้วตอนนี้เหลือแต่ตอนหลังที่เราจะ มาปรับจิตปรับใจพยายามสอนใจตัวเองพยายามเอาชนะก้าวข้ามให้ได้ถ้าเราก้าวข้ามให้ได้เราก็จะชนะเลยถ้าเราต้องมาสมาทานว่าต่อไปเนี้ยเราจะให้อภัยนะเราจะ อาจจะทำในขณะที่เรามีใจสงบ นะเวลาที่เราจะทำอะไรดีๆเนี่ยถ้าเกิดเราใจเรายังไม่ดีเนี่ยเราจะพัฒนาให้ตั้งใจอะไรดีๆมันยากงั้นเราต้องมีฐานใจจากทำบุญอะไรสักอย่างนะทำอะไรที่มันเรารู้สึกว่าเราชื่นใจจากทานของเราอะไรเงี้ยหรือเราไปอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพระพุทธเจ้าหรือที่ไหนเนี่ยแล้วก็สมาทานใหม่หรือว่าต่อไปเนี้ยเราจะ สละไอ้ความรู้สึกอันนี้ให้ได้นะเราจะข้ามอันนี้โดยเราจะ หลุดพ้นจาก บาปอันนี้นะถึงแม้ว่ากรรมนั้นเราทำไปแล้วนะเราเคยอาฆาตไปแล้วเนี่ยแต่เราเนี่ยจะตั้งใจใหม่จะไม่ให้ เกิดอารมณ์นี้ขึ้นอีกในใจเราและเมื่อไหร่เนี่ยที่มันเกิดอีกเราก็ พยายามที่จะให้อภัยตนเองแล้วก็ตั้งใจใหม่อยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะสำเร็จ แล้วพอเราเนี่ยทำได้สักทีหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันโล่งมันเป็นอิสระเนี่ยแล้วเราสามารถแก้ไอ้ปมอันนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าพอเราก้าวหน้าพอเรามีความสุขเราเบาสบายเนี่ยเราเนี่ยไม่อยากกลับไปคิดอย่างนี้อีกเลยนะแล้วมันจบที่ตัวเราจริงๆไม่มีทางที่เราเนี่ยจะไป แก้ไขคนอื่นนะเขาเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามกรรมของเขาแต่ทำไมนะเราจะต้องมาเจ็บช้ำทำไมเราจะต้องมาเป็นคนไม่ดีนะทั้งที่บางทีคนที่กระทำกับเราเนี่ยไม่ดีแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปไม่ดีเหมือนกับเขาอ่ะงั้นเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาตัวเราให้ดีนะการรักษาตัวเราให้ดีเนี่ยคือการแก้แค้นที่ดีที่สุดนะมันไม่ใช่ว่าการแก้แค้นคือไปทำให้เขาเจ็บปวดการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการทำตัวเราเนี่ยให้ดีแล้วก็ไม่สะทกสะท้านกับ ไอ้ ความไม่ดีของคนอื่นได้เนี่ยมันคือการตอบโต้หรือแก้แค้นคนที่ทำไม่ดีเนี่ยได้ดีที่สุดนะแต่การตอบโต้โดยการโกรธโดยการที่เราเนี่ยไปทำร้ายเขาไปอาฆาตเขาเนี่ยเราแพ้เขาแล้วนะเราโดนเราเขาชนะเราแล้วเนี่ยเขาทำให้เราไม่ดีแล้วก็เราก็ยังไปไม่ดีด้วยเราทำตัวเองอีกโอ้มันมีแต่เสียเสียแล้วก็เสียแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถ เขาทำมาไม่ดีกับเราแต่เราเนี่ยไม่ได้ทำให้ความไม่ดีของเราเนี่ยเกิดขึ้นเลยเรายังรักษาความดีได้เราก็ได้บำเพ็ญบารมี นะแล้วเราก็เก่งขึ้นเราก็จะมีความแกร่งมีขันติบารมีนะมีอุเบกขาบารมีนะแล้วบางทีมันด้วยปัญญาบารมีที่เราเนี่ยเข้าใจว่ากรรมและผลของกรรมและก็หลักแห่งการกระทำว่าเราเข้าใจหมดนะไม่ใช่ว่าเราทำไปด้วยความอดทนอดกลั้นกัดฟันเฉยๆแต่เราเข้าใจหมดเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมของเขาที่เขาจะรับเราก็ต้องมาได้รับกรรมและผลของกรรมของเราอะไรเงี้ยโอ้โหมันจะโล่งโปร่งเบาสบายทั้งอดกลั้นได้แล้วก็มีปัญญาในการที่เราเข้าใจด้วย